สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ
ครับพี่ครับพี่ครับ ยอดเลยพี่ชายผม
สวยๆนี่ก็ไม่ต้องถึงนะ
จ้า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 
ไวมากเลยอ่ะ
ครับ คนงานมาเยอะมันห้าห้าหกสิบได้
หกหกหกคิวเหรอ
ไอ้ไอ้คุณได้ประมาณสี่สิบครับประมาณสี่สิบ แต่คนงานผมเยอะมันห้าหกสิบคน คุณไอ้รถปูนยางยางแตกคันนึงแล้ว
ยางแตกไปคันแล้ว
ยางแตกไปคันนึงแล้ว
คันไหนยางแตกแทงหวย
รถปูนยางแตกไป
ครับ
คันแล้วเริ่มตั้งแต่กี่โมงคะ
เก้าโมงครับวันนี้เก้าโมงรถมา
โอ้เก้าโมงเรายังรำกันอยู่เลย
จริงๆว่าจะเริ่มตั้งแต่สองโมงเช้าแต่รถมันเขานัดเขารอคนขับครับเก้าโมง ไปคุณแม่ขึ้น
ค่ะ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 เดี๋ยว นี่ค่ะ
ป้าสวัสดีครับป้า
มาต้อนรับลุงพลป้าแตนนะคะ เรียนเชิญลุงพลป้าแตนไปทานข้าวนะคะ
ข้าวเลยเราจะทาน
<laughs> ป้าทำคลิปพอดีเลย
ป้าบอกว่ามากินข้าวผู้ใหญ่ เออมาถึงได้กินข้าวพอดีเลย
ผู้ใหญ่ที่นี่มี ไวไฟ ไหมครับ
ไม่มีเลยขอโทษนะครับขอโทษไม่มีไวไฟครับ
มาถึงต้องหา ไวไฟ ก่อนนะ
ป้าซีเลยค่ะอัพโหลดดีกว่า ดูคลิปก่อน
ผมไม่นานหรอกป้าคลิปละครึ่งชั่วโมงเองครับ
โอ้ยของค่อยถูกมุกไว
โอ้ถูกมุกโอ้ดี
ไปแล้วพี่พี่อ่ะ
ถูมุกไวถูมุกไว
โอ้สวัสดีค่ะ
ที่นี่ผมรู้ ผมไม่ได้เปรียบที่นี่ผมไม่ได้เปรียบ ตามสบายเลยนะครับตามสบายเลยนะครับ
จ้า
ครับผม
ชาวบ้านทำไม่ให้
อืม
ผมมาประเดิมแรกเป็น ยายสมอน
ครับ
เอามาถ่ายคลิป
อืม
เอา ให้ให้ให้ทีมงานทานข้าวก่อน
แม่ครับ วันนี้แม่ทำอะไรกินครับ อันนี้แม่นางเอก
โอ้โห
แม่นางเอกมิวสิกนี่
อ่า
นางเอกมิวสิกคนนี้โอ้เปิดตัวแล้ว คุณแม่นางเอกมิวสิก
หรือว่าวิวกลับบ้านไงแล้วนางเอกไปไหนแล้ว
พี่น้อง
แม่นางเอกไปไหน โรงเรียนวันเสาร์นะแม่วันเสาร์มีการ วันเสาร์ที่ถ่ายทำนะแม่นะแจ้งน้องไปแล้ว
โอ้ เปิดตัวแม่นางเอกมิวสิกแล้วค่ะพี่น้อง คนใส่หมวกนะคะคนใส่หมวกแม่คะขอยิ้มหน่อยค่ะรอยยิ้มหน่อย
แม่นางเอก
นี่ ทีมงานก็กำลังทานข้าวนะคะนี่ค่ะพักพักเที่ยงพอดี ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะคะเลยสี่นาทีเนาะ นะคะ นี่ค่ะ
โอ้ยตักล้นตอนนั้น เอาถ้วยใหญ่ โอ้ยหอมหอมหอมค่ะ มีขนมหวานด้วยนะคะทุกคน มีขนมหวานด้วยนะคะข้าวโพดสาคูข้าวโพด โอ้โหนะคะ นี่ค่ะ
ไปไปข้างใน
ทุกครับทุกครับข้าวก็เด้อ ทุกครับ
นี่นะคะลุงมาถึงลุงก็ได้กราบพระ
พี่แอนมีของโปรดพี่แอนเลยนะ
อุ้ยมีของโปรดด้วยของหวานเลยอร่อย
ไม่ต้มยำกุ้ง
อ้าวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ไปดูป้า
เด็กที่ไหนน่ารักจังเลย
ลูกชายผู้ใหญ่ครับลูกชายผู้ใหญ่
ฮะ
ลูกชายผมเอง
เอ้าเปิดตัวลูกชายผู้ใหญ่ชื่ออะไรครับ
น้องติวเตอร์ครับ
น้องฟิว
ไปอยู่ไหนมาไม่รู้เนี่ย
ดูหน้าซะก่อนดูหน้าซะก่อน
อุ้ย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 ดูดูดู
บายบาย
อุ้ยเดี๋ยวโตเนี่ยเดี๋ยวทายให้นะโตไปเป็นผู้ชาย
เออ
นะคะน่ารักมากน้องติวเตอร์นะคะ ถ้าใครกดไลค์งวดนี้ขอให้ถูกรางวัลนะคะถ้าใครไม่กดไลค์ไม่ถูกรางวัลเด้องวดนี้นะคะพี่รถเดี๋ยวไปกินอย่างเดียว นะคะนะถ้าใครถ้าใครมาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะถ้าใครไม่กดไลค์ระวังเด้อไม่ถูกนะงวดนี้นะ
นี่นะคะ
นะปากศักดิ์สิทธิ์นะเอสเอ็นน่ะนะอืม โอ้นี่นะคะ เอฟ ซี
มาก็กินข้าวกันพอดีเลยนะคะ
ลุง ต่อไปยืมมาครับ
นี่นะคะก็
เอฟ ซี นะคะฝากกดไลค์ด้วยเด้อฝากกดไลค์นะคะตอนนี้ทีมงานนะคะชาวบ้าน
นี่เป็นบรรยากาศ เอฟ ซี
เที่ยงกินข้าวเลยเนาะ
โอ้เหยียบตีน
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวลุงไปดูงาน
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียง
ฮะ แปดนาทีแล้วเหรอ
มันไม่เห็นหุ่งเลย มันไม่เห็นหุ่งเลย
ห้านาทีเอง
เหรอ
เออ
ไหนของค่อยล่ะ
เออเจ้าจะมาได้ไวก่อนค่อย
ไม่เห็น
เอาเจ้าแต่ไม่ได้เปิดตั้งแต่บน อ่า บนนั่นน่ะนะ ไปไปไปตามลงไป
หวาน ของหวานน่ากินมากเลย
อืมไหนดูสิ นี่นะคะมื้อเที่ยง เหลืองๆจะถ่ายไม่ได้นะถ่ายแล้วมันก็จะติด นี่ค่ะบรรยากาศเที่ยงๆร้อนมากเลยนะคะ เอฟ ซี จ๋าไป ลุงมาถึงลุงก็ดูเลยนะคะหน้างานโอ้โหรอบโบสถ์ โอ้โห อืม นี่นะคะลุงก็มาดูหน้างาน อืม โอ้โหใกล้เย็นแป๊บเดียวเนาะเมื่อเช้าที่เราลำเห็นของพี่นิดเด้งไปไง อืมอืม อืมนี่นะคะ อืม อืม
ลุงป้าและทีมยูทูบเบอร์
อืม อืม เมื่อเช้าที่เราลำกันนะเห็นเขากำลังทำพื้นกันตรงนี้ อืม นี่ นี่นะคะสิ โอ้โหเร็วมากเลยนะคะสิ นี่นะคะ เอาเราจะผ่านต้นไม้แวบหนึ่งไงนะคะ นี่นะคะสิก็
เราถึงตรงที่บันไดแล้วนะคะ
แต่งนะใต้นาตั้งห้าเซน
ตรงถึงตรงบันไดแล้วก็มีการพักทานข้าว
นี่นะคะสิ
นะคะตรงบริเวณ
ก็ เมื่อเช้านี้ก็ป้าท้ายบ้านก็ได้เปิดไลฟ์ดูของพี่นิดเนาะเห็นเขากำลังทำกันอยู่นะคะสินะไป
ที่นะคะก็ ยังแบบ
ไป นะคะลงมาถึง
นี่นะคะลานกว้างเลยนะทุกคนโอ้ดูมุมกว้างเลยนะคะ
เนี่ย
นี่นะคะ
ลุงมาถึงลุงก็ได้เดินสำรวจนะคะสิ อันนี้นะคะ
ว้าวมุมนี้ยิ่งกว้างเลยนะคะนี่
อ่า เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเห็นพี่นิดไลฟ์สดอยู่ตอนที่เราลำ
อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
นี่นะคะสิ
subscribe ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสวัสดี
นี่
เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะสิ อืม
มาให้กำลังใจชาวบ้านสรศรี
อืม
ทีมอสมเยอะผู้ใหญ่บ้านกำนัน
มันไม่ได้เปรี้ยวเลยเปรี้ยวบ่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ